พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤศจิกายน 2021 วันครบรอบการถวายพระวิหารบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก 3 เดือนต่อมา เราโดยสารเรือลำหนึ่ง ซึ่งมาจากเมืองอเล็กซานเดรีย มาจอดพักในฤดูหนาวที่เกาะ หัวเรือเป็นรูปเทพเจ้าคัสเตอร์และโพลัก เรามาถึงเมืองซีราคิว และพักอยู่ที่นั่น3 วัน จากนั้นเราแล่นเรือเลียบฝั่งมาถึงเมืองเรยีอุม วันรุ่งขึ้น ลมใต้พัดมา เราจึงมาถึงเมืองปูเตโอลีภายใน2 วัน ที่นั่นเราพบพี่น้องบางคน ซึ่งเชิญเราให้ไปพักอยู่กับเขา1 สัปดาห์ แล้วเราจึงออกเดินทางไปกรุงโรม บรรดาพี่น้องที่กรุงโรม รู้ว่าเรากำลังเดินทางไป จึงมาพบเราที่เมืองฟอรุมอัปปี และหมู่บ้าน3โรงแรม เมื่อเปาโลเห็นเขาก็ขอบคุณพระเจ้า และมีกำลังใจดีขึ้น เรามาถึงกรุงโรม เปาโลได้รับอนุญาตให้อยู่ตามลำพัง โดยมีทหารคนหนึ่งเป็นผู้ควบคุม เปาโลพักอยู่ในบ้านเช่าเป็นเวลา2 ปีเต็ม และต้อนรับทุกคนที่มาเยี่ยม ประกาศพระอาณาจักรของพระเจ้า และสอนความจริงเรื่องพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างกล้าหาญ โดยไม่มีอุปสรรคใดๆ พระวรสารบุญมัทธิว ทันทีหลังจากนั้น พระเยซูเจ้าทรงสั่งให้บรรดาศิษย์ลงเรือข้ามทะเลสาบล่วงหน้าพระองค์ไป ในขณะที่พระองค์ทรงจัดให้ประชาชนกลับ เมื่อทรงลาประชาชนแล้ว พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขา เพื่อทรงอธิษฐานภาวนาตามลำพัง ครั้นเวลาค่ำ พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นเพียงพระองค์เดียว ส่วนเรืออยู่ห่างจากฝั่งหลายร้อยเมตร กำลังแล่นโต้คลื่นอย่างหนักเพราะทวนลม เมื่อถึงยามที่สี่ พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ เมื่อบรรดาศิษย์เห็นพระองค์ทรงดำเนินอยู่บนทะเลดังนั้น ต่างตกใจมากกล่าวว่าผีมา และส่งเสียงอื้ออึงด้วยความกลัว ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ทำใจให้ดี เราเองอย่ากลัวเลย เปโตรทูลตอบว่า พระเจ้าข้า ถ้าเป็นพระองค์ก็จงสั่งให้ข้าพเจ้า เดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือ เดินบนน้ำไปหาพระเยซูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าลมแรง เขาก็กลัวและเริ่มจมลง แล้วร้องว่า พระเจ้าข้า ช่วยข้าพเจ้าด้วย ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์จับเขา ตรัสว่า ท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริง สงสัยทำไมเล่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นมาประทับในเรือ พร้อมกับเปโตรแล้ว ลมก็สงบ คนที่อยู่ในเรือจึงเข้ามากราบนมัสการพระองค์ ทูลว่า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง ข้อคิด ในบทอ่านแรก นักบุญเปาโลเดินทางจากเกาะมอลตาถึงกรุงโรม นี่เป็นบทสุดท้ายของหนังสือกิจการอัครสาวก เมื่อมาถึงกรุงโรม นายร้อยได้ส่งมอบบรรดานักโทษให้แก่ผู้บังคับบัญชาค่าย แต่เปาโลได้รับอนุญาตให้อยู่นอกค่ายได้ คืออาศัยอยู่ในบ้านเช่า แต่ต้องมีโซ่ล่ามแขนขวาไว้กับแขนซ้ายของทหารผู้คุม เปาโลอยู่ที่กรุงโรมเป็นเวลา2 ปี คริสตศักราช 61 ถึง 63 หลังจากนั้นคดีของท่านถูกยกฟ้อง เพราะขาดพยานหลักฐาน ตามธรรมประเพณีเล่าว่า เปาโลถูกจองจำที่กรุงโรมอีกครั้งหนึ่ง และถูกประหารชีวิตเป็นมรณสักขี ในปีคริสตศักราช 67 จึงมีการสร้างวิหารเป็นที่ระลึกถึงท่าน ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021